เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นยอนใน patch ใหม่ สี่จุดศูนย์ นะครับพอดีว่ามีน้องๆเนี่ยหลังไมค์มาบอกผมนะครับว่าพี่กิตไปลองเล่นยอนในที่แบบหลังจากอัปเดตมาสิ ท่าสองของยอนอ่ะยิงเร็วขึ้นนะครับผม นี่เห็นไหม คือ มันเร็วขึ้นจริงๆนะครับยีน่าไปบนยีน่าไปบนไปบน <laughs> carry patch นี้ต้องไปเลนนี่นี่นะ เลนมังกรเล็กนะครับ เนี่ยเล่นเซตนี้นะครับผม เซตนี้เลยนะฮะ อาจจะออกเป็น Bow of Slaughter ดีกว่าแบบนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแทงน้อย คือ เนี่ยท่าสองเนี่ยยิงเร็วขึ้นมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำให้ยอนเนี่ยรูดได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับผม คือถ้าสมมติว่าใครเล่นยอนมาก่อนใน patch เก่าเนี่ยแล้วพอมาเล่นยอนใน patch เนี้ยจะสัมผัสได้นะครับว่าท่าสองอ่ะมันเร็วขึ้นจริงๆนะครับผม คือถ้าสมมติว่าใครไม่เคยเล่นยอนมาเนี่ยก็จะแบบว่านึกไม่ออกนะครับว่ามันเร็วขึ้นยังไงวะพี่กิต แต่คือมันเร็วขึ้นจริงนะครับผมแล้วก็ทำให้ยอนอ่ะสามารถต่อ combo รูดสามทีได้เร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับผมว่า ผมจะรูดได้เร็วขนาดไหนนะครับ รูดไปหนึ่งทีท่าสองแบบรวดเร็วครับผมแล้วผมก็วิ่งยิงยิง รูด รูดเออเห็นไหมผมรวดเร็วมากนะครับรูดเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ข้อดีของการที่ท่าสองยิงเร็วขึ้นเนี่ยก็คือการตัวล้วงได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีจังหวะชะงักเหมือน patch เก่านะครับผม เกมนี้โชคดีนะครับมีโรมมิ่งมาเล่นด้วยกับ carry นะครับปกติส่วนใหญ่ carry ก็จะแบบว่ายืนอยู่คนเดียวนะ patch นี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยโมเลนโมเลนมีอาญาสิงว่ะนี่มัน combo ยอดนิยมใน patch นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหวังพึ่งแก๊กนะครับถ้าแก๊กดึงโดนผมก็ได้รูดนะ นี่ครับเก็บอากาศยิง แล้วเราก็ ท่าสองแบบรวดเร็วครับผม แต่ช่วงนี้เนี่ยก็ยิงใครไม่ค่อยเข้านะสลับยอนนะครับ ยิงไม่เข้าเลยล่ะ เฮ้ยดูเหมือนว่าตรงมังกร Abyssal Dragon จะมีการบวกเกิดขึ้นผมต้องไปบวก โอ้โหโมเลนก็มาเลยครับลูดโมเลนไม่เข้าจริงๆ <laughs> มังกรสะบัดหางเราหลบแล้วเราก็ยิงท่าสองแล้วเราก็รูดไปหนึ่งทีเออหนึ่งศพ โอ้โหมังกรหยุด หยุดตีกูก่อนมังกร <laughs> เฮ้ยก็ นะเล่นยากนะครับสลับยอนแพทนี้เนาะ กลับบ้านก่อนนะครับ มาเดี๋ยวผมรูดป้อมเลย เกมนี้โชคดีมากเลยมีแก๊กมาเล่นด้วยนะครับปกติเวลาผมเล่น carry เนี่ย โรมมิ่งจะไม่ค่อยอยู่กับกับเราเลย รูด รูดสามทีติดติดเห็นไหมโอ้โห ไวโอไวโอไวโอจะตายไวโอไวโอไวโอ ฟิลเดอร์ซันมาฟิลเดอร์ซันมาฟิลเดอร์ซันมาว่ะผมขอเดาทางนี้ไม่โดนว่ะเพื่อนๆชิปเป่งแล้วครับผมต้องเพน โอ้โหผมไม่น่ารอดว่ะ รอดไม่รอดอีกอาญามา ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ มาผมกำลังมาเพื่อน ผมกำลังมา เมื่อกี้นี่เราลูดเร็วมากเลยนะ เราลูดสามทีแบบเร็วมากๆนะครับผม เพราะว่า ท่าสองนี่แหละทำให้แบบว่ายอนมันรูดได้ง่ายขึ้น โอ้ยสวยมากเพื่อน สองศพมาแล้วเอาแล้วไง แต่ผมก็จะตายว่ะเพื่อนๆ อาญาอาญาเลือดน้อย Feel the Sun ได้บิสเบมาแล้วนะครับ ดาบไฟฟ้าเนาะ คือเกมนี้ผมเอา rune คริแรง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มานะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่ผมออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเพิ่มอัตราครินะครับ ไม่มีใครอยู่ในยากยิงได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ แล้วเมื่อกี้ผมยิง Feel the Sun เช็คย่าไม่โดนได้ยังไงวะ ผมขอแดงได้ป่ะ นะเวเลส ขอแดงนะเวเลสนะ เวเลสเหมือนนะจะให้เรานะครับ เอ้าตูเลนป่าเหรอ ชิปเป่งแล้วครับ โอ้ผมนึกว่าเวเลสป่าแล้วเห็นเวเลส เดินไม่เอาแดงผมก็นึกว่ามันให้แดงเรา <laughs> ตูเลนป่าเฉยผมไม่ได้ดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้แดงให้คุ้มค่ารูด รูด หนึ่งศพมา โอ้แก๊กดึงแม่นนะเนี่ย อืม เราเริ่มเราเริ่มแรงครับเราเริ่มแรง โอ้โหดึงสวย อืม เดี๋ยวเดี๋ยววีล่าจะตายอยู่นะครับ อือมันเกินระยะแป๊บนึงไงผมยิงไปแล้วโอ้โหไปโดนอาญาอีก อาญาบังให้นะ ป้อมล่างได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ขอดวลกับไวโอหน่อยนะครับผม โอ้โหไวโอยิงเราโคตรแรงเลยว่ะ โอ้ โดนกิ้งยิงกับท่าสองทีเดียวครึ่งหลอดเลยครับยอน อืม ต้องรอแก๊กเปิดหญ้าให้นะ แก๊กเปิดแล้ว <laughs> ทำดีแล้วแก๊กไม่เป็นไร ถือว่าไม่มีใครเห็นนะ เราช่วงนี้เนี่ยเวลาเล่นยอนเนี่ยเราก็ยิงท่าสองต่อๆไปก็ได้นะครับเพราะว่าเอานี่นะ เขาเรียกว่าเก็บสแต็กเงินนะครับ พลังแฝงเงินไง เอาไวโอโอ้โหมันหลบโซ่อีกแล้วอืม ยิงไปเรื่อยๆครับผมขอฟาร์มไปก่อนนะ ผมขอฟาร์มก่อนครับ สลับยอนนี่คือต้องสามชิ้นเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่สามเนี่ยยังไงก็ไม่เก่งนะครับ ต้องรีบฟาร์มด่วนๆดาบขี้มา โอ้โห เพื่อนเราไม่มีใครอยู่เลยว่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะออกเป็นไอ้นี่นะดาบดูดเลือด The Beast นะครับผมอันนี้คือ The Beast จำเป็นมากสำหรับยอนในแผ่นนี้นะ ไม่งั้นเล่นยาก โมเลนมีอาญาสิงว่ะ รูดโอ้โหรูดโมเลน สวยมากเพื่อนรูดโอ้โหนี่ครับความเร็วในการรูด โอ้โหเดอะบีทมา เวเลสเกี่ยวโดนหรือเปล่าน่าจะโดนอยู่ โอเคผมได้มา โอเคสวยมากเพื่อน ผมจะเริ่มเกิดในเร็วๆนี้ รออีกแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยไวโอเลตไวโอเลต ท่าสองแล้วลูดแตกครับผมหกร้อยโก ผมลูดก่อนจากอีกทีนึง โอเค มาผมรวยแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะออกเป็น Bow of Slaughter นะทีนี้เนี่ยอัตราคีจะสูงมากนะครับ ผมขอแดงนะตูเลนจังหวะนี้ผมต้องได้แล้วจริงๆ ป้อมบนแตกอ่ะ โอ้โหวีล่าไวโออยู่กันเพียบเลยครับด้านบน ต้องให้ต้องให้เวเลสแทงให้ไม่ก็ให้แก๊กดึงมาให้เรายิงนะครับ เราไปบู๊ตรงๆไม่ได้เอ้ย รูด <laughs> เอาแล้วไงจังหวะนี้ยอน เดี๋ยวเดี๋ยวไวโอไวโอเกี่ยวโดน รูดทีเดียวก็หายครับผม มาแล้วไงจังหวะนี้ ผมพร้อมรบ มีคนอยู่ในหญ้าด้านล่างนะครับ ใกล้จะได้ Bow of Slaughter แล้วนะครับ ถ้าได้นี่คืออัตราคีสูงสูงมากเลยนะ ผมว่าน่าจะรูดแรงมาก เดี๋ยวผมต้องอีกนิดนึงอ่ะโอเคได้แล้ว ไปดูอัตราคีสิอัตราคี หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่าโอเคกำลังดี หรือว่าผมออกเป็นในนี่ ออกเป็นเจาะเกาะก็ไม่คุ้มนะเกมนี้นะครับมันไม่มีตัวหนาเลย ผมรูดสดๆอย่างนี้แหละรูดสดๆอย่างนี้แหละครับรูดสดๆเอาเดโมเลน โอ้โหโดนเสก ไวโอก็มาดิครับ เดี๋ยวผมดูดเลือดก่อน โอเคแล้วเต็มแล้ว <laughs> นี่คือข้อดีของ The Beat นะ และคือ ออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าดูดเลือดก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามี The Beat กับ Bow of Slaughter สองชิ้นนะครับ มันมีมันมีค่าการดูดเลือดอยู่แล้วนะ แต่ผมต้องการเอามาแบบว่าเพิ่มอัตราคีให้มันโหดๆนะครับ รูดหนึ่งศพรูดแบบรวดเร็วโอ้โหเป็นยังไงสองรูดในวิหนึ่งโอ้โหมาแล้วไงครับ โมเลนดึงโดนเปล่าแก๊กเรารูดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวโมเลนโมเลน อืม เอาดิผมมีสปินมาดิครับผมรูดสดตรงนี้เลย มาดิอาญาหนีไปไหน อาญาอาญามันพาสซีฟทำงาน โอเค <laughs> รูดเร็วมากผมบอกเลยแผ่นนี้รูดโคตรเร็วเลยครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะ สามทางไปผมบอกเลยผมอุตส่าห์เกิดขนาดนี้แล้วผมขอสามทางหน่อยเถอะ อุตส่าห์ฟาร์มมาเป็นสิบนาทีนี่ครับเพื่อการนี้เลยเฉพาะเลย ผมขอสามทาง อืม โอ้โห ดึงสวยจัด อืม หนึ่งศพ ลูดฟิลเดอร์ซัน อือลูดอย่างมันครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นมันเป็นการ buff ยอนย่อมๆนะสำหรับผมนะครับ คือ รูดเร็วขึ้นนะครับผม แม้ว่ามันจะไม่ได้มีการ buff เรื่อง damage เรื่องอะไรก็ตามนะ แต่มันก็เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่า ทำให้เล่นได้ดีขึ้นนะครับ ดูดูการรูด รูดสามทีอย่างเร็วครับ อืม คีปล่างหมดแล้วด้วยนะครับ ต้องรอแก๊กดึง ตอนนี้ สิบเอ็ด คิว มาเดไวโอ เดี๋ยวผมไปตีตีคีปดูดเลือดเอานะ ตอนนี้ก็ตัดต่อไปก่อน โอ้ย โอ้โห โอ้ ผมยังไม่ซื้อเคียวด้วย ไม่ได้ตั้งไว้ ไม่เป็นไร รูดสดก็ตรงนี้แหละ อืม <laughs> มาดิ เราได้มาหนึ่งคิว ไวโอ รูดก่อน ผมว่าขายก่อเกิดออกเป็นสลิงสติงอยู่ไหนละสลิงสติงอยู่นี่ เอาอัตราคีมารัวๆ เพิ่มกับความการรวดเร็วขั้นสุด ถ้าให้แก๊กดึงโดนนี่ผมบอกเลยว่ามีคนตายแน่นอนนะครับ ขอรูดหน่อยดีครับ มา อีกอีกแปดวิอาญาเกิดมาอาญา ยีน่าเกิดวีล่าเกิด อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีป้อม รูด รูดไม่ตายอาญา อาญามีเป็น passive อืม ยีน่า อือจบก่อน <laughs> ก็ถือว่ารูดรูดเร็วขึ้นเยอะมากๆนะครับผมสำหรับยอนนะครับ patch นี้นะนี่ถ้าสมมติว่าน้องๆไม่มา inbox บอกหลังไมค์นี่ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับสำหรับยอนตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่มานะ ยิงไป สี่สิบเจ็ดจุดห้า damage นะครับผม ยิงไปเกือบครึ่งของทั้งทีมนะ เพราะว่า patch นี้เนี่ยเอาตรงยอนมันก็แอบเล่นยากเลยครับมันเบาเกินไปนะสำหรับ สำหรับในการเล่น rank นะผมสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ค่อยแนะนำในการเล่น rank เท่าไหร่สำหรับยอนนะครับมันเล่นยากเกินไปมากๆนะ ต้องรอให้แบบว่ามี damage ต้นเกมที่ดีกว่านี้ถึงจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ